ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทำพิซซ่าสูตรง่ายๆแบบเร่งรัดกันดีกว่าค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันเลย แป้งสาลี หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ผงฟู สองช้อนชา เกลือ หนึ่งหยิบมือ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ โยเกิร์ต สองช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ หนึ่งฟอง นม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ นวดให้เข้ากัน นวดได้ขนาดนี้ก็เอาน้ำมันทามือ แผ่แป้งได้เลยค่ะ ต่อด้วยซอสมะเขือเทศและมายองเนส ทีนี้ก็มาถึงการโรยหน้า เริ่มด้วยการโรยชีส ใครชอบหน้าอะไรก็ตามใจได้เลยค่ะ อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เชิญทานกันได้เลยค่ะ ก็ลองทำทานดูกันนะคะ อร่อยมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย